นิ้วไหนเป็นนิ้วที่รันทดที่สุดถ้าพูดถึงนิ้วที่รันทดที่สุดก็ต้องเป็นกูเนี่ยแหละทั้งอ้วนทั้งสัน้นแถมยังรับภาระหนักสุดเวลาเล่นเกมหรือแชทด้วยน่าเห็นใจมึงนะโป้งแต่กูนะสิอยากจะรู้กูผิดอะไรเวลาคนจะด่ากันทำไมต้องชูกูด้วยกูยืนคนเดียวมันก็เขินนะยังน้อยมึงก็ยังทูกชูไอ้กางชีวิตกูอะรันทดกว่ามึงเยอะเพราะกูอะเป็นนิ้วที่อ่อนแออ่อนแอยังไงวะ มึงลองให้คนดูชูนิ้วกูนิ้วเดียวดิชูยังไงก็ชูไม่สุดไม่รู้มันเป็นห้าอะไรจริงดินิ้วนางเป็นนิ้วเดียวที่ชูสุดไม่ได้เหรอเนี่ยพวกมึงทุกคนนิ้วกูวเป็นนิ้วที่รันทดที่สุดแล้วทั้งเล็กทั้งผอมแล้วมันทําไมวะมึงลองนึกถึงตอนแค้ขี้มูกดิใครใครเป็นคนแค้กูกูคนเดียวเลยมึงลองคิดถึงหัวใจกูสิจริงด้วยนิ้วก้อย ชีวิตมึงลันทดที่สุดแล้วโธ่ไอ้ก้อยมึงก็แค่รู้จมูกเองกูสองคนโหดกว่ามึงเยอะ